สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การเรียนรู้เรื่องการอ่านตีความอีกครั้งนะครับ เนื้อหาที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้คือขั้นตอนของการอ่านตีความครับ การอ่านสารหรือวรรณกรรมใดๆนะครับควรอ่านด้วยความพินิจพิเคราะห์เนื้อหาเพื่อให้ทราบถึงเจตนาที่แท้จริงของสารโดยการอ่านในลักษณะดังกล่าวนะครับจะต้องใช้วิธีการอ่านตีความเป็นแนวทางในการสืบค้นหรือค้นหาความหมายโดยมีนัยยะที่แฝงเร้นอยู่ในสารนั้นครับผมโดยมีขั้นตอนการอ่านตีความดังต่อไปนี้นะครับขั้นตอนแรกคือการทำความเข้าใจคำหรือข้อความที่ปรากฏในเนื้อหาทั้งที่เป็นส่วนสำคัญและคำที่แวดล้อม ซึ่งจะต้องพิจารณาว่าคำใดมีความหมายตรงและคำใดมีความหมายแฝงครับ พร้อมทั้งยังจะต้องพิจารณาน้ำเสียงของคำเพื่อจะได้เข้าใจถึงอารมณ์และความรู้สึกของผู้ส่งสารด้วยครับ ลองดูตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ หลายครั้งที่ท้อแท้และพบปัญหาในการเรียนวรัญญาก็อดคิดถึงพ่อแม่ไม่ได้ จากตัวอย่างนะครับคำที่น่าสนใจก็คือคำว่าพ่อแม่ เพราะว่าพ่อแม่อาจจะหมายถึงชายและหญิงที่ให้กำเนิดหรือหมายถึงบุพการีก็ได้นะครับซึ่งเป็นความหมายโดยตรง ขณะเดียวกันพ่อแม่ยังแฝงความหมายถึงครอบครัวความรักความอบอุ่น ดังนั้น ผู้อ่านจะต้องพิจารณาคำและก็ข้อความเพื่อที่จะเข้าใจสารได้ครับผม การพิจารณาน้ำเสียงนั้นนะครับผู้รับสารจะต้องจับให้ได้เลยนะครับว่าผู้เขียนมีน้ำเสียงอย่างไร คำว่าน้ำเสียงหมายถึงอารมณ์ความรู้สึกของผู้เขียนนั่นเองครับ จากตัวอย่างที่ได้อ่านไปนะครับจะเห็นได้ว่าผู้ส่งสารต้องการพูดในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับใจหรือตรงกันข้ามกับความเป็นจริงเพราะความไม่พอใจหรือรำคาญใจนั่นเองครับน้ำเสียงแบบนี้เราเรียกว่าการประชดประชันครับผม ขั้นตอนที่สองนะครับคือสรุปแนวคิดสำคัญผู้อ่านต้องจับให้ได้ว่าสาระสำคัญที่ผู้เขียนต้องการสื่อคืออะไรแล้วก็พิจารณาใจความสำคัญของเรื่องโดยวิเคราะห์ว่าส่วนใดเป็นสารหลักและส่วนใดเป็นสารรองครับผม นอกจากนี้นะครับผู้อ่านยังต้องสรุปสาระของข้อความตามประเภทของสารนั้น เช่นงานเขียนประเภทบันเทิงคดีผู้อ่านอาจจะต้องพิจารณาองค์ประกอบต่างๆของเรื่องในขณะที่งานเขียนประเภทสารคดีนะครับผู้อ่านต้องสรุปข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นของผู้เขียนให้ได้ส่วนงานเขียนประเภทร้อยกรองผู้อ่านต้องพิจารณาความหมายของคำที่เรียงร้อยเข้าด้วยกันประกอบการตีความครับผม ขั้นตอนที่สามของการอ่านตีความนะครับคือการคิดพิจารณาสารอย่างรอบคอบและมีเหตุผลครับ การตีความสารผู้อ่านจะต้องพิจารณาสารอย่างรอบคอบและก็มีเหตุผลโดยประมวลเข้ากับองค์ประกอบอื่นๆเช่นสภาพแวดล้อมในเรื่องภูมิหลังของผู้ส่งสารความสัมพันธ์ระหว่างสภาพสังคมกับเนื้อเรื่องตลอดจนเนื้อหาในสารนั้นว่าหมายถึงสิ่งใดครับ ขั้นตอนการอ่านตีความขั้นตอนสุดท้ายคือการขยายความครับ การขยายความหมายถึงการหาความหมายจากสิ่งที่อ่านเพื่อเพิ่มเติมรายละเอียดมากขึ้นนะครับโดยอาศัยความเป็นเหตุเป็นผลการขยายความอาจจะช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจเรื่องที่อ่านได้ดีขึ้นครับ พึงระลึกและตระหนักไว้เสมอนะครับว่าหากจะขยายความจะต้องไม่อธิบายขยายความให้ไกลเกินกว่าภาพรวมทั้งหมดของเนื้อหาที่ปรากฏในสารนะครับมิฉะนั้นแล้วจะทำให้ผลของการตีความเกิดความคลาดเคลื่อนได้นะครับจากเจตนาของผู้ส่งสารหรือผู้เขียนที่ต้องการจะสื่อสารนั่นเองครับผม มาทบทวนกันอีกครั้งนะครับว่าขั้นตอนการอ่านตีความมีอะไรบ้าง ขั้นตอนการอ่านตีความมีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง พิจารณาคำและข้อความ สอง สรุปแนวคิดสำคัญของข้อความ สาม การคิดพิจารณาสารอย่างรอบคอบและมีเหตุผล สี่ การขยายความครับ การอ่านตีความเป็นกระบวนการอ่านที่สำคัญที่จะนำไปสู่ความเข้าใจในเจตนาที่แท้จริงของสารอันหมายถึงความสำเร็จในการอ่านสารนั้นๆซึ่งการที่จะประสบความสำเร็จในการอ่านตีความได้นั้นนะครับนอกจากผู้อ่านตีความจะต้องมีนิสัยรักการอ่านแล้ว ในขณะที่อ่านจะต้องหาความหมายของคำ ทั้งความหมายตรงและความหมายแฝง กับฝึกฝนตีความเพื่อสร้างสมประสบการณ์แล้วผู้อ่านยังจะต้องหมั่นศึกษาหาความรู้ด้วยนะครับเกี่ยวกับ เนื้อหาของสารนั้นเช่นอะไรเช่นภูมิหลังของผู้สร้างสารบริบทของสังคมในขณะที่สร้างสารเพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างถูกต้องและลึกซึ้งในเนื้อหาของสารนั้นครับ สวัสดีครับ